อย่างเดียวนะคะ ไม่ได้รวมตัดนะ ผ้าอย่างเดียว 990 บาทนะคะ เนื่องจากเป็นผ้า handmade นะคะเขาบอกว่าให้แยกนะคะ อ่ะเดี๋ยวดูงาน วาดมือก่อนดีกว่า ตอนนี้นะคะมี3ผืนนะ ตัวนี้นะคะเป็นวาดมือเป็นผ้าที่ทำมือนะคะ มี ลายละ1ผืนนะ สีละ1ผืน ลายนี้นะคะ ผ้าวาดมือเนี่ยมันจะมีข้อดีตรงไหนใส่แล้วสบายมากๆ ไม่ร้อนเลยนะคะ แล้วก็ คือมันตอนขั้นตอนการทำอะค่ะ ผ้ามันจะ เป็นคอตตอนแท้แบบว่า 100% นะแล้วผ้าเย็นสบายมาก แล้วเวลาช่างเอาไปตัดนะ จะบอกเลยว่าตัดง่ายมากทำง่าย เย็บง่าย รีดง่ายทุกสิ่งอย่างนะคะ ตอนเวลาเพื่อใส่นะ ก็ใส่สบายมากๆเลยนะคะ จากประสบการณ์จริงที่เพื่อใช้จริงนะคะ ตรงนี้นะคะตัดอยู่ที่ 500 บาทนะคะ ตรงนี้นะคะ ผ้านะคะ ตัวผ้าอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้รวมตัดนะ ผ้าอย่างเดียว 990 บาทนะคะ เนื่องจากเป็นผ้า handmade นะคะ อ่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ สีเขียว ตัวนี้ลูกค้าตัดผ่าหน้านะคะ ติดโบ น่ารักมากๆเลย เป็นผ้าวาดมือแท้นะคะ มีสีละ1ชิ้นนะคะ สีก็จะด้านหลังนี่แหละ สั่งได้เลยนะคะ ผืนละ 990 บาทนะคะ แต่เพื่อรับประกันเลยผ้าพวกนี้นะคะ ใส่แล้วเย็นสบายไม่ร้อนเลย ใครที่ไม่ชอบผ้าร้อนๆ ชอบผ้าใส่สบายนะคะ เป็นปาเต๊ะที่ไม่ซ้ำใครนะคะ แนะนำตัวนี้เลยนะคะ สวยมากเลยลูกค้าจากสุราษฎร์นะคะ ตัวหนึ่งตัวนี้ก็เป็นวาดมือนะคะ สีโอรสนะคะ ลูกค้าสั่งตัดทวิต เห็นไหมน่ารักมากเลย เดินแล้วไม่โป๊นะ แต่จะเดินง่ายมากๆนะคะ ไป 990 บาทนะคะ โอเค วาดมือมี3ผืนนะ